สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน OFFlClAL ครับผม มื้อนี้นะครับผม ฮอดหน้างานแล้วครับพี่น้องครับ แม่ค้าแม่ขายขึ้นก็มาตั้งของตั้งนั่นแล้วนะครับ วันนี้อยู่ลาดกระบังนะครับผม อยู่ตลาดอะไรบางอย่าง ผมทีมงานเขาก็พักผ่อนอยู่ตอนนี้ครับ อันนี้จะเป็นฮ้านมิกนะครับผม อันนี้จะเป็นหน้างานของมื้อนี้ ฮ้านมิก อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าว ใส่มาเลย
นี่จะกินข้าวครับ กินข้าว ทีมงานกันนอนพักผ่อน ดีครับ แล้วเหรอบ่
ยัง รอฉาก
อ๋อ รอคิว
รอคิว
รอคิว นี่เวทีเฮาครับพี่น้อง หน้างานของมื้อนี้นะครับผม บรรยากาศนะครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศของเราวันนี้นะครับ ทีมงานเฮากำลังสิขึ้นฉาก ฉากหน้าฉากหลัง ฉากซ้ายฉากขวานะครับ งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับ ขอบคุณนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ได้การเลย ฮ้อนบ่ครับ ฮ้อนบ่ ให้กินน้ำอีกแล้ว อลังการงานสร้าง ประตูแบกผู้เดียวเลย ป๋ายิ้ม ปะโถ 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 เอาผู้เดียวเลยเดี๋ยวนี้ โถ ถอดเสื้อเฮ็ดเลยครับ ปะโถ สู้ครับพี่น้อง จ้ะ เบิ่งบรรยากาศทางหลังเวทีครับ เครื่องเสียงมื้อนี้นะครับผมก็ล้างเรียบร้อยนะครับผม ฮีโร่ ฮีโร่ แปลงร่างเรียบร้อยครับ แปลงร่างเรียบร้อย นี่พี่น้อง ทีมงานเขาก็กำลังกางเต็นท์ กางตรงกางเต็นท์ไป นี่ครับเป็นหลังเวทีนะครับ กำลังมัดสาก ทีมประดับ ทีมประดับ ฮ้อนบ่ครับเอื้อย
ฮ้อนมากเลยค่ะ
เนี่ยครับพี่น้อง พามาจอบพยุทธพยุทธพยุทธ พยุทธ
กำลังออกพื้นคนอยู่แม่
อิ๊ว ว่าเพื่อนบักหลายอยู่บ่
สวัสดีค่ะ เอิ้นแต่พ่อยุทธพ่อยุทธ
เอิ้นแต่พ่อยุทธคือบ่
ได้หยังมากิน ให้พ่อยุทธกิน
มามามา
ได้หยังมาให้พ่อยุทธกิน คือเอิ้นแต่พ่อยุทธพ่อยุทธแท้
บ่มีครับ
มีแต่โออิชิแม่เด้
มีแต่ความรักเอามาฝากครับ
โออิชิได้กินบ่เฒ่า
ข้อยได้กินน้ำโค้กแล้วเด้
โอ้ ข้อยคือบ่ได้กินโออิชิ
เจ้าท่วงเอาติล่ะ
โอ้ย เงินอยู่นี่ 1,500
แม่ติงว่าท่านกินโออิชิ
เออ ผมลืมเลยแม่
นั่น
บ่ว่า บ่เงิน ลืมเงินนำแม่เลย
ว่าเงินอยู่นี่ 1,500 ไปซื้อโออิชิเด้
พี่ โอ้ย ซื้อรถเฒ่า เอาน้ำโค้กมาข่อยนำเด้อ ตายแล้ว 1,500 นี่ซื้อน้ำโค้กกับโออิชิ
โอ้ย ซื้อหมดเลยเนาะ
ตาย
ครับ
ลืมมาเจ้าของฝาก
กินบ่
อิหยังนะครับ
เอาร้านเลย
บักมี่
บักมี่
เออ
บักมี่อีสานบ่ครับ
แม่น กินบ่ บักมี่
เตะดังหวนเลย
กันแล้วว่ะ
พ่อยุทธ
สำบายดีพี่น้อง มันหยังมาเอิ้นพ่อยุทธ พ่อยุทธ พ่อยุทธ
คิดฮอดอีพ่อเนาะครับ
ได้หยังมาให้พ่อยุทธกิน
เขา
บ่มีครับ
ได้หยังมาให้พ่อยุทธ
ได้หยัง
มีแต่ความรัก
ความรักมันกินได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ความรักก็กินบ่ได้เด้ มันผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ
พ่อยุทธ
แม่นบ่เฒ่า
เบิ่งหน้าแล้ว
ความรักผู้หญิงกับผู้ชายพอกินได้อยู่เด้
ผู้ข่อยสัญญากันแล้วเด้เฒ่า กับไอ้เงาะ
ว่า
เฮาต่อไปเฮาบ่ฮู้จักกัน
เห็นบ่จักกันมันเอื้อนมาแต่พุ่นแหมพุ่นแหม
บ่แม่นว่าผู้ใดคือมาจอบอยู่นี่
อ๋อ ก็เลยเอิ้นใส่
เลี้ยวไปมันเป็นหัวฟู่ๆ
พ่อยุทธ
เป็นแก้วเหียนๆ
หัวฟู่ๆ แม่น จิตรกรรมตัดดีเนาะ
อันนี้ทั้งหัวนี่มันอีหยังเนี่ย ไปคัดหมอ
บ่แม่น
มาพี่น้องมากินบักทุเรียนทุเรียนแกะออก
เป็นตะกำตัดดีเนาะผมฟูๆนี่เนาะ
แต่ว่าอย่างนี้
พอหยุดกำลังเขาวัดฟังธรรมครับกำลัง
เละก็แซ่บ
ได้ยังกิน ไปยังมาอยู่กับผู้สาวเบิดมื้อบ่สนใจเอื้อยเลย
อีกแล้ว
บ่สนใจเอื้อยเลยเอื้อยไปหามื้อวานก็บ่สนใจเอื้อย
บ่เห็นเนาะ
เป็นตะลึกเป็นตะน้อยใจแห้ง
ผมบ่เห็นครับ
แต่ผู้สาว
พี่หวังเป็นหยังเขา
สนใจแต่ผู้สาว
ถามเบิ่งอย่างอื่นถามเบิ่ง
ยายหวัง
เอาพอวางไปหยังนั่น เหม็น เหม็นบักทุเรียน โอ้ยสวยแล้ว บัดเบิ่งผู้เมียนางกินมาเนี่ย เบิ่ง เบิ่ง
กันเลยกับผัว ผู้หนึ่งมักผู้หนึ่งบ่มักทุเรียน
เบิ่งผู้ผัวนางปิดจมูกอยู่นะพี่น้อง
มันคนละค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 น
อ๋อคนละคนคนละคน โอ้ย
โอ้ยเอาไปกี้เลยนะ
ไปซ้าย
มานี่แม่
ไปทางใด ไปน้ำเล่นเปียงหน่อยนะ
กินหลายอย่าง
ไม่ดู
เขาหูจักกันอยู่บ่ล่ะเอิ้นดูแท้ อันนมแม่ก็บ่มีน้ำดอก
ไปหยัง
แอวกินก็บ่ได้กินเดี๋ยวขอบอก นมแม่ก็บ่มีน้ำ
เอาบักหมี่อีสานมาฝากพ่อหวังนะ
พ่อใหญ่หวังว่านมบูดแล้วว่า
นมบูด
ต้องขาแล้ว
โอ้แต่ผมยังเหม็นเลยตอนนี้
ไปเล่าซ้ำซ้ำเอาไป
ซิมเบิ่งเด้อ กินเบิ่งเด้อเงาะกินบ่
วิ่งไปแม่
ว้าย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  อาสร้างว่าแท้ เออ มีจักร้อยบ่เนาะเอาติ
ทั้งนี้เพิ่นแจกเงินทั้งนี้เพิ่นแจกเงิน
มาพี่แล้วพ่อยุทธ ผู้ละ200บ่นะพ่อ
โอ้ยบ่ทันได้ตัดเล็บใหม่อยู่ เอาเล็บซะเนาะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ